สวัสดีค่ะ พ้อกับเมียฝรั่งเยอรมันอีกแล้วจ้า มื้อนี้มาอัปเดตบ้านเมียฝรั่งเยอรมันจ้า มื้อนี้ โอ้ย เห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้ว มีหลังคาแล้วจ้า บัดทีนี้ เลิศเลิศเลิศ ดีใจ <laughs> เห็นหลังคาเป็นรูปเป็นร่างแน่แล้ว เพิ่นเริ่มเฮ็ดโครงหลังคาได้ 2 มื้อแล้วเนาะค่ะ ก็สิได้ประมาณนี้ เพิ่นเฮ็ดงานเร็วอีหลี 2 มื้อโครงหลังคาก็สิใกล้สมบูรณ์แล้ว ก็ใช้อีกประมาณมื้อสองมื้อโครงหลังคาก็สิเสร็จเนาะค่ะ ต่อไปก็สิมุงกระเบื้องบัดทีนี้ ชั้นล่างเพิ่นมื้อนี้ เบิ่งทรงคือเพิ่นสิบ่ได้มาก่อเนาะค่ะ ก่อ บ้านหลังนี้เป็นเงินของสามีฝรั่งเนาะค่ะ เพิ่นเฮ็ดให้ เพิ่นสร้างให้อยู่จังหวัดขอนแก่น อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่นเนาะค่ะ แต่ก็ภูมิใจมากๆ เพราะว่าบ่เคยมีบ้านหลังสองชั้น แบบชั้นแบบปูนนะคะ ยังบ่เคยมี แต่ว่าบ้านสองชั้นของตาของยายก็มีแล้วคือกันค่ะ เป็นเงินสามีสร้างให้คือกันจ้ะ ของตาของยายก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นของเจ้าของบัดทีนี้ ของเจ้าของมาอยู่กับสามีเนาะค่ะ ภายภาคหน้าจะได้กลับไปอยู่ประเทศไทย สามีเลยสร้างไว้ สร้างถิ่มไว้ก่อนค่ะ เพราะว่ายังอีกหลายปีอยู่กว่าสิได้กลับไปอยู่ถาวรนะคะ แต่ที่จริงก็ต้องได้กลับทุกปี ปีละเทื่ออยู่แล้วค่ะ แต่ว่ามาเบิ่งผลงานมื้อนี้ คือแบบรวดเร็วมากค่ะ แล้วก็ภูมิใจได้เห็นหลังคาบ้านก็ดีใจแล้ว เห็นแต่ซี่โครงหลังคาก็โอ้ย รู้สึกดีใจและภูมิใจเนาะค่ะ เงินเบิดบ่น้อยเนาะค่ะ แต่ละงวด โอ้ย คิดแต่ยามเวลาจ่ายเงินนะคะ บัดมาเห็นผลงานแล้วก็รู้สึกโอเค มันก็สม มันก็พออยู่ หยังก็ มันก็อันนี้อยู่ มันก็ประมาณนั้นเนาะค่ะ เลิศเลิศ ช่างเฮ็ดงานเร็ว ช่างมื้อหนึ่ง มื้อหนึ่งเฮ็ดงานหลายคนเนาะค่ะ 10 กว่าคน ห่าลางมื้องานหลายๆ จั่งซี้ เพิ่นเอามาเป็น 10 เป็น 20 <laughs> เป็น 10 เป็น 20 คน ห่าลางมื้อก็อันนั้นเป็น 10 เนาะค่ะ 10 คนเนาะค่ะ มันก็เลยเริ่มแบบเร็วมาก เร็วกว่าปกติ บ้านหลังนี้สร้างไป เริ่มสร้างตั้งแต่วันที่ฝังเสาเข็มวันที่ 7 กันยาเนาะค่ะ ก็บ่หลายเดือน แค่ 2 เดือนกว่าๆ กันยา ตุลา กันยา ตุลา ก็ 2 เดือน บัดทีนี้มาเบิ่งเพิ่นมุงหลังคาเรียบร้อยแล้วก็ดีใจเนาะค่ะ เบิ่ง เห็นวิธีเพิ่นมุงแต่ละซีกแต่ละสีเนาะค่ะ โอ้ งานหนัก งานอันตรายเด้ เฮ็ดงานข้างบนสูง แต่ว่าได้เงินเนาะค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดไป แต่ว่าก็ต้องระวัง เฮ็ดงานอันตรายต้องระวังนะคะ ทรงหลังคานี่เป็นทรงปั้นยาเนาะค่ะ อีพ่อลาวก็ว่า โอ้ย ทรงนี้ถูกใจหลาย ว่าซั่น มัก ว่าซั่นว่า ตา ที่เพิ่นส่งวิดีโอมาให้ซุมื้อซุมื้อนะคะ พ่อว่าถูกใจ ฉันมักหลายทรงนี้ ซั่นว่างาม ว่าซั่นว่า เฮ็ดไปเฮ็ดมาออกมาแล้วก็งามเด้อล่ะ ว่าซั่นว่า พ่อเฒ่า <laughs> พ่อเฒ่าดีใจ ลูกเขยสร้างบ้านให้เนาะ ได้มีหน้ามีตาในหมู่บ้านแม่นบ่ เขาก็สิว่า โอ้ บ้านฝรั่งนั่นฝรั่งนี่เนาะ พอบ่ให้คนดูถูก เฮ็ดไว้ประดับบารมีไป เพิ่นว่า ห่าลางคน คนถามว่า สร้างให้ไว้ให้ไผอยู่ คนถาม ห่าลางเทื่อก็ ปานใดสิสร้างบ้าน คือเห็นถมดินไว้โดนแล้ว ปานใดสิสร้างบ้าน ห่าลางคนเขาก็ถามเนาะค่ะ ห่าลางคนก็ถามว่า สร้างไว้ให้ไผอยู่ คือสร้างหลายหลังแท้ เนาะ ก็สร้างไว้ให้มาอยู่ กลับมาทุกปีก็จะได้มาเห็นทุกปี มาเบิ่งผลงาน มาเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ แม่นบ่ค่ะ ได้มานั่น จับนิดๆหน่อยๆก็มีความสุขดอก งาม พอได้เห็น บ้านหลังนี้ทั้งหมด 300 กว่าตารางเมตรเนาะค่ะ 300 กว่า 300 เท่าใดบุ จำบ่ได้ แต่ว่าสิ 300 กว่าๆนี่ล่ะ สามีว่าต้องถามอันนั้นคุณเขาอีกเทื่อหนึ่ง ดีใจ บ่มีผู้ใดสิมาดูถูกเราได้อีกแล้ว บาดทีนี้ มีบ้านนำเขาแล้ว จะได้มีบ้านกับเขาสักที เขาว่า <laughs> จะได้มีบ้านกับเขาสักที อันนั้น แต่ก่อนนั่น บ่ทันได้มี บ่ทันได้สร้างบ้านสร้างหยัง เขาก็ว่าฝรั่งขี้นก ฝรั่งบ่มีเงิน เขาว่า ห่าลางคนถามเด้ อันนั้น ส้มโอ ส้มโอ อันนั้น แฟนโตน่ะ มีเงินหลายปานใด โอ้ จั่งใดจั่งได้กล้าถามเขาจั่งซั้นเนาะ คันคนปกติเขาบ่ถามกันแบบนี้เด้เนาะ ฝรั่งบ่มีเงินก็มาเที่ยวได้ ประเทศไทยน่ะ ผู้ใดเขาก็มาเที่ยวได้ ว่าซั่น บ่จำเป็นต้องมีเงินหลาย ว่าซั่นว่า คันเฮาว่าบ่มีเงินดอก ฝรั่งขี้นกพากันหัว ว่าซั่น มีความสุข เออ เออ เอาสุขสนุกสนานไปซั่นดอก พอได้บุญ ได้บุญนำเขาซั่นดอก แค่นั้นเขามีความสุข เฮาก็ได้บุญเนาะ เอา ก็แล้วแต่พวกเจ้าสิเว้าซั่นดอก เว้าให้มันถูกใจเขานั่นนะ เขาต้องการให้เฮาแบบว่า ฝรั่งผัวเฮาน่ะบ่มีเงินบ่มีทอง เป็นฝรั่งขี้นกจั่งซี้ก็พอใจเด้อค่ะ คนในหมู่บ้าน เป็นจั่งซั้น พากันหัว แล้วก็พากันหันหน้าไปเว้ากัน เอ้ย ฝรั่งส่วนมากมันบ่ค่อยมีเงินดอก มันมาเที่ยวมันก็ มันมาเที่ยวมันกัน บ่ได้จำเป็นสิใช้เงินหลาย ว่าซั่นว่า ก็เว้าสู่ผัวฟังเด้ เธอ เขาถามว่าเธอมีเงินหน่อยมีเงินหลายมาเที่ยว ฉันว่า ฉันเลยบอกเขาว่า แฟนข่อยบ่มีเงินดอก ลาวเป็นฝรั่งขี้นก ว่าซั่น เขาพากันหัว ซั่น พ่อใหญ่แฟรงค์เลยบอกว่า เออ ให้เธอบอกว่าจั่งซั้นล่ะ ให้ว่าขี้นกนั่นล่ะดี ฉันมัก ว่าซั่น แฟนก็ได้ <laughs> ฝรั่งขี้นก แฟนหนูลาวเข้าใจเด้อค่ะ ว่าคำว่าขี้นกนี่มันคือหยัง เข้าใจเบิด รู้ ให้เอิ้นฉันว่าฝรั่งขี้นกเด้อ ฉันมัก ลาวว่า บัดทีนี้พอต้องเฮ็ดบ้านหลัง เฮ็ดสร้างบ้านขึ้นมาแล้ว อยู่อั่งมั่ง อยู่ซื่อๆ เลย บ่ปากเลย อยู่ซื่อๆ บัดทีนี้เว้าบ่ออก เว้าบ่ออก คายบ่ออกเลยบัด แต่ว่ามันก็บ่ได้หลังใหญ่ หลังใหญ่นี่ดอกค่ะ มันก็พอดีค่ะ พอดี พออยู่ บ่น้อยบ่ใหญ่นะคะ ปานกลาง แต่ก็รวมเบ็ดเสร็จก็ 5 ล้าน ฟิ ไม่อยากพูด บ่พูดไปลืมไป ก็ห้ากว่าๆ ล่ะค่ะ ห้าจุด จุดจุด มันเป็นงาน มันเป็นเงินมาจากน้ำพักน้ำแรงของสามีเนาะค่ะ มันก็ภูมิใจเป็นธรรมดา เพราะว่าเงินเขาเก็บเงินไว้ทุกปีทุกปี เพื่อสิมาสร้างบ้านอยู่ประเทศไทยเนาะค่ะ เพื่อสิมาใช้ชีวิตบั้นปลายอยู่ประเทศไทยแบบสุขสบายเนาะค่ะ เมียก็บ่ได้เฮ็ดงานจักเทื่อ ตั้งแต่มาอยู่เยอรมันได้ 8 ปี เลี้ยงลูกอย่างเดียว จนลูกใหญ่ อายุ 10 กว่าปี คนใหญ่ 16 ปี คนน้อย 12 ปีแล้ว เด็กน้อย ลูกมาจากไทย ลูกติดนะคะ สามีก็เลี้ยงดูปูเสื่อเป็นอย่างดี ฮักก็คือสายเลือดเจ้าของ หาบ่ได้แล้วสามีผู้เนี่ย <laughs> ยกยอปอปั้นไหว้ซุมื้อ หาลางเทื่อก็ใจฮ้ายก็ด่ากันอยู่เด้ มันเป็นธรรมดาเนาะ ชีวิตครอบครัวเนาะค่ะ มันก็เป็นปกติ เถียงกันว่ากันไปทั่ว ก็เป็นปกติ แต่ก็ฮักกันคือเก่านั่นล่ะค่ะ ความภูมิใจ ความภูมิใจของผู้หญิงคนหนึ่งเนาะค่ะ บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้มีบ้านหลังละเป็นหลายล้านแบบนี้เนาะค่ะ มันก็บ่ได้หลังใหญ่ แต่ว่าอุปกรณ์ทุกอย่างเดี๋ยวนี้นะมันแพงค่ะ เพิ่นช่างบอกว่า คันเจ้าบ่เริ่มสร้างปีนี้ ปีหน้าเจ้าสร้างบ่ได้เลย เพราะว่ามันสิแพงไปทุกปี เพิ่นว่าเนาะค่ะ ฝากติดตามแหน่เด้อจ้า